เรื่องเล่าจากหลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ นั่งห้างโป่งพ่อเฒ่าคำตา ชาวบ้านกลุ่มแรกที่เข้ามาอาศัยอยู่ในดงดอนผวาคือตาสายันกับยายเป้ากระทั่งก่อเกิดเป็นหมู่บ้านจึงมีคาราวานกลุ่มใหญ่มาจากชายแดนเมืองสุรินทร์หนึ่งในนั้นมีทิศทุยกับทิศยังซึ่งต่างก็แยกย้ายกันถากถางที่ทำกินทิศยังถากถางเผาป่าทำไร่ไปจนถึงป่าดอนมะไฟจึงอาศัยอยู่ที่นั่นพร้อมกับคาราวานกลุ่มใหม่ที่มาจากเมืองบุรีรัมย์ที่เข้ามาจับจองที่ทางทำกินเช่นเดียวกันกว่าจะกลายมาเป็นหมู่บ้านใหญ่จนถึงปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่ายดายอย่างที่คิดหลายคนติดเชื้อไข้ป่าจนตาเหลืองพุงโตทั้งยังมีอาถรรพ์จากพงไพรและสัตว์ป่าขนาดใหญ่มาแผ่วพานตามเรือกสวนไร่นาทำให้มีการอพยพหนีหายไปหลายครัวเรือนคนที่ทนอยู่ได้ส่วนใหญ่จะไม่มีที่ไปเมื่อชาวบ้านที่ยังอาศัยอยู่ยังป่าแห่งนี้ต่ออดทนผ่านมานานจนเป็นปีจึงมีการจดทะเบียนตั้งขึ้นเป็นหมู่บ้านมีการสร้างเส้นทางไปจนถึงป่าดอนมะไฟโดยผู้นำในครานั้นคือพ่อใหญ่สายันตอนนั้นดอนมะไฟกับดอนผวามีตาสายันเพียงคนเดียวที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่บ้านส่วนชื่อที่เรียกกันว่าบ้านดอนผวามันมีตำนานที่มาดังนี้ในปีแรกที่เข้ามาอยู่ใหม่ตาสายันกับเมียทำสวนทำไร่เช่นทุกคนช่วงไหนบ้างงานมีฝนตกลงมาก็จะพากันเข้าไปหาของป่าเก็บเห็ดขุดหน่อไม้ครั้นเห็นลู่ทางพอจะมาดักยิงสัตว์ได้ก็ชักชวนคนหนุ่มในหมู่บ้านก็มานั่งห้างยิงสัตว์นานเข้าจึงเป็นกิจวัตรของคนดอนผวาและดอนมะไฟไปโดยปริยายชายหนุ่มที่สนิทกับพ่อใหญ่สายันจะเรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันก็ไม่ผิดนักทิศทุยกับทิศยังที่กำลังอยู่ในวัยคะนองไพรออกติดตามผู้เฒ่าไปล่าสัตว์ทุกครั้งยามว่างงานอาศัยร่ำเรียนวิชาพรานกับพ่อใหญ่สายันทั้งยังได้อาหารมาไว้กินไว้ขายด้วยทำให้สองหนุ่มไม่ยอมพลาดโอกาสในทุกครั้ง เป็นยังไงบ้างไอ้ทุยไอ้ดังตอนนี้วิชาพรานทุกอย่างที่เรียนไปจนหมดสิ้นแล้วข้าว่าควรจะลองออกไปล่ากันเองบ้างแล้วนะช่วงนี้พอได้เริ่มปวดแข้งปวดขาลูกหลานของข้าคนนี้ไปทำงานในเมืองหมดแล้วไม่เห็นมันอยากจะกลับมาดูแลพ่อแม่มันเลยสักคนแต่จึงเจ๊งเด็กพวกนี้ ตาสายันว่าขณะนั่งกงยาดองอยู่หน้าบ้านวันนี้มีเนื้อฟานเหลือจึงเอามาทำกินแกล้มเหล้ากันพรานทุยกับพรานยังชื่อนี้ทุกคนเรียกเอาหาพอได้แต่ยังไม่เต็มปากเต็มใจนักเพราะถ้าปราศจากพ่อใหญ่สายันสองคนใจไม่หาญพอที่จะเข้าไปนั่งห้างเพียงลำพังแต่ด้วยความที่อยากจะเป็นพรานใหญ่จึงมีการท้าทายกันในวงเล่าพรานยังจึงตะโกนเป่าๆว่าจะลองเข้าไปนั่งห้างคนเดียวดูสักครั้ง คอยดูนะไอ้ทุยเดี๋ยวชาวบ้านจะเห็นพรานใหม่อย่างข้าออกล่าสังหารเก้งกวางมาแจกชาวบ้านกิน <laughs> เอ้ยไม่ได้นะต้องเรียกข้าด้วยสิคราวนี้ข้าจะออกบินเดี่ยวให้ดูรับรองสาวๆแถวเนี้ยต้องเดี๋ยวมองพรานอย่างข้า <laughs> พรานทุยว่าวงสุรากำลังครุกรุ่นด้วยการเกทับหักลำกันครั้งนั้นจึงเกิดการแข่งขันระหว่างพรานทุยกับพรานยังใครได้สัตว์ขนาดใหญ่กว่าคนนั้นเป็นฝ่ายชนะทว่าต้องไปนั่งห้างเพียงลำพังเท่านั้นการประชันของสองพรานใหม่ลูกศิษย์ของพ่อใหญ่สายันทั้งสองคนนั้นเป็นที่โด่งดังไปทั้งสองหมู่บ้านด้วยมีการพนันขันต่อพอให้เป็นเรื่องสนุกสนานระดับตัวแทนของหมู่บ้านกันเลยทีเดียวโดยไม่คิดว่าอาการเมาสุราและกุยโวของพรานยังในครานั้นจะเป็นเหตุให้เกิดเรื่องหรรษาได้ถึงขนาดนี้สองพรานต่างเร่งตำดินปืนล้อมลูกกระสุนด้วยความชำนาญเมื่อถึงวันนัดหมายจึงมาหาพ่อใหญ่สายันผู้เป็นอาจารย์ก่อนที่จะทำพิธีเบิกฤกษ์เบิกทางพร้อมนำลูกกระสุนเงินลงอาคมยื่นส่งให้เพื่อจะได้เอาไปใช้ในเวลาคับขันถึงขั้นจวนตัว อากาศขมุกขมัวในฤดูหนาวทำให้บรรยากาศในยามเช้ายังคงมีม่านหมอกมืดสลัวเลือนลางไม่สว่างมากนักเมื่อสองพรานจัดเตรียมสัมภาระเสร็จพร้อมสรรพจึงขยับเข้ามาใกล้ๆพ่อใหญ่สายันเป่ากระหม่อมก่อนจะออกเดินทาง ขอให้โชคดีมั่นหมานเด้อจำไว้อีกอย่างจะข้ามฝั่งห้วยคลองยางไปขัดห้างนะแถวนั้นอาจจะมีสัตว์ป่าเยอะมากก็จริงแต่ก็มีบางสิ่งที่สิงสถิตอยู่ที่นั่นระวังตัวกันด้วยเด้อแล้วก็อย่าลืมทำพิธีเปิดป่าที่ข้าสอนไว้ด้วยล่ะ พ่อใหญ่สายันบ้าด้วยท่าทางห่วงใยลูกศิษย์ทั้งสองคนสองพรานเดินลุยกันไปด้วยความเฮฮาประสาเพื่อนรักกระนั้นก็ยังมีการข่มกันพอให้การเดินทางเข้าไปขัดห้างยิงสัตว์ไม่เหนื่อยมากและเครียดจนเกินไปหลังจากเดินตัดทุ่งนาป่าอ้อยมาได้ไม่นานจนมาถึงชายดงเขตป่าใหญ่พุ่มไม้ใบหญ้าหนาตาจนรกทึบจึงเริ่มทำพิธีเปิดป่าเบิกไพรไปคนละครั้งตามที่เคยร่ำเรียนมา นี่ไอ้ทุยทำไมเราไม่ทำทีเดียวให้เสร็จไปเลยวะไหนๆก็เข้าป่ามาวันเดียวกัน มันจะผิดธรรมเนียมพรานป่าสมมุติว่าถ้าข้าขอสัตว์ตัวเดียวแล้วเองจะไม่เอี่ยวมันจะดีหรือขอใครขอมันน่ะดีแล้ว พรานทุยกล่าวออกมาเอาเป็นว่าหลังจากทำพิธีกันเสร็จแล้วสองพรานจึงเดินแยกย้ายกันทางด่านของชาวบ้านมีอยู่หลายสายแต่มันก็มักจะไปบรรจบกันทุกเส้นทางไปนั่นเองทำให้คนทั้งสองต้องพบเห็นกันอยู่ตลอดเวลาครั้นจะให้แบกป่าเพื่อหาเส้นทางใหม่ใช่ว่าจะดีด้วยมีเถาวัลย์รกหรือและต้นไม้ใหญ่น้อยรกตาหนาทึบจนบางจุดแทบจะเดินเข้าไปไม่ได้และอาจจะทำให้เสียเวลาไปตลอดทั้งวันเที่ยงวันแล้วสองพรานก็ยังมาพบเจอกันที่บริเวณห้วยกลองยางหลังจากนั่งกินข้าวพูดคุยกันจนอิ่มหนำพรานทุยจะขอตัวเดินตัดขึ้นไปตามขอบชายเขาส่วนพรานยังนั่งเฝ้ามองเพื่อนชายจนเดินหายลับตาไปแล้วจึงขัดคำสั่งพ่อใหญ่สายันเดินข้ามห้วยกลองยางไปในทันที เรื่องอะไรข้าจะโง่เดินขึ้นไปไหว้ทุยพ่อใหญ่เฒ่าชี้หมายบอกความในใจไปแล้วเองก็ยังไม่รู้ <laughs> พรานยังยิ้มกลุ้มกลิ่ม ป่านี้มีต้นไม้สูงใหญ่กว่าปกติพื้นดินจึงมีความชื้นแฉะด้วยแสงแดดส่องไปไม่ทั่วถึงพรานยังเดินมุ่งหน้าหาโป่งดินเพียงไม่ถึง2 ชั่วโมงจึงพบร่องรอยของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ลงมาเหยียบย่ำน้ำซ้ำยังเป็นพวกเท้ากีบอย่างวัวกระทิงหรือหมูป่าที่ชอบหากินตามปลักโคนตมเขามองหาต้นไม้ใหญ่บริเวณนั้นแต่มันมีแต่ต้นไทรจึงตัดสินใจหาไม้มาขัดห้างด้วยหวังตั้งใจในคืนนี้คงจะมีสัตว์ขนาดใหญ่เช่นกระทิงวัวแดงลงมากินดินโป่งอย่างแน่นอนในตอนนั้นพรานทุยขึ้นไปบนชายเขาตามเส้นทางที่เขาเคยเข้ามานั่งขัดห้างยิงสัตว์กับพ่อใหญ่สายันเป็นประจำด้วยเขามั่นใจว่าเจ้าป่าเจ้าไพรคงจะให้ตามคำขอจึงไม่รีรอหมายขัดห้างใหม่ยังพรานยังเดินไปขัดห้างตามโป่งดินเดิมอีกครั้งหวังว่าคราวนี้คงได้สัตว์ขนาดใหญ่อย่างแน่นอนสองพรานขัดห้างกันตามปกติวิสัยหมุนตอกไปตามเข็มนาฬิกาเข้าไว้จะได้ไม่เกิดอาถรรพ์ส่วนพรานยังจะเสียอยู่อย่างคือนั่งบนต้นไทรพรานป่าทั่วไปจะถือว่าเป็นต้นไม้อาถรรพ์ไม่มีใครอาจหาญขึ้นไปนั่งขัดห้างอย่างแน่นอนดวงตะวันรอนแรมอ่อนแสงลงทุกขณะพรานทุยภาวนามนต์คาถาเสกเป่าก่อนจะวางข้าวไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่เมื่อเสร็จสรรพทุกอย่างตามใจหมายพรานทุยจึงรีบปีนขึ้นไปบนห้างนอนเอนหลังจิบเหล้าป่าเพื่อเอาแรงฟังเสียงแมลงร้องเพลงแห่งพงไพรในอารมณ์สุนทรีพรานยังในเวลานี้ไม่แตกต่างกันเขานั่งนิ่งเงียบงันเอาเหล้าป่ามาจิบผ่อนคลายความเหนื่อยล้าแต่ถ้าว่าช่วงหน้าหนาวดวงตะวันลับฟ้าไวกว่าปกติยิ่งอยู่ในป่าดงดิบแบบนี้เสียด้วยเพียง4 โมงเย็นจึงเริ่มมองไม่เห็นสิ่งใดเสียงสัตว์ปีกขนาดใหญ่โฉบบินไปมาดังพึบพรับพรานยังถึงกับสะดุ้งตกใจขยับตัวทำเสียงดังจนลูกห้างลั่นโพละพระฝูงนกกาเหล่านั้นจึงบินแตกพรึบหนีหายไปในความสลัวลางท่ามกลางโปร่งดงต้นไทรเขาได้ยินเสียงคนต้องบนอะไรเงืมงำด้วยน้ำเสียงนั้นดังแว่วอยู่ไม่ไกลจึงมั่นใจว่าจะต้องมีใครสักคนเข้ามาขัดห้างยิงสัตว์ในป่าแห่งนี้เหมือนกับตนอย่างแน่นอน เอ้ยไอ้ทุยแน่ๆ <laughs> ข้าคิดไว้แล้วเอ็งก็คงไม่โง่ไปบนเขาหรอก พรานยังนึกขำในใจด้วยรู้นิสัยของพรานทุยเพื่อนรักเป็นอย่างดีคงทำทีเหมือนสับขาหลอกใครจะออกไปขัดห้างที่ป่าโป่งเชิงเขาเมื่อดวงตะวันจวนจะคล้อยต่ำเริ่มค่ำมืดลงจึงวกกลับมาข้ามห้วยคลองยางขัดคำสั่งพ่อใหญ่สายันเช่นเดียวกัน ไก่ป่ากูร้องขานขันเรียกกันส่งท้ายของวันก่อนที่มันจะกลับไปพุ่มดอนเดิมเกาะคอนกิ่งไม้เพื่ออาศัยหลบหลับนอนตอนนั้นพรานยังเริ่มได้ยินเสียงเดินย่ำไปมาทั่วบริเวณแต่กลับไม่พบเห็นสิ่งใดผ่านมาอาจจะด้วยเป็นเพราะไม่เคยมานั่งห้างกลางป่าเพียงลำพังทำให้ขนบนหัวลุกวาบราวกับมีพลังงานบางอย่างเข้ามาทางด้านหลังอย่างแผ่วเบายิ่งคิดยิ่งทำให้รู้สึกหวาดหวั่นในใจพลางนึกถึงเรื่องผีสางนางไม้ขึ้นมาทันที บ้าเอ้ยอย่าคิดแต่ว่าข้าไม่กลัวผีนะเว้ย จิตใต้สำนึกของพรานยังเอ่ยออกมายิ่งทำให้ขนตามแขนชี้ชูชันด้วยบรรยากาศมันได้อารมณ์พาไปหนำซ้ำยังได้ยินเสียงของอะไรต่อมิอะไรอีกมากมายไม่เหมือนกับตอนมานั่งห้างกับพ่อใหญ่สายันและเพื่อนพรานทุยเลยสักนิดเดียว แต่เอ๊ะนั่นใคร เดี๋ยวก่อนนะไอ้ทุยไอ้ทุยข้าอยู่นี่โว้ย พรานยังเผลอตะโกนเรียกชื่อของเพื่อนออกไปด้วยกำลังคิดอะไรอยู่เพลินๆเมื่อเห็นร่างอันคุ้นเคยเดินด้อมๆมองๆส่องหาอะไรสักอย่างก่อนจะลับหายไปเมื่อไม่มีเสียงตอบรับจากร่างนั้นยิ่งทำให้พรานยังขนหัวลุกโดยฉับพลันอาการขี้ขลาดหวาดกลัวในตอนนี้ไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่ตอนเริ่มเป็นหนุ่มครั้นไม่มีอะไรช่วยแก้ความกลัดกลุ้มได้จึงอาศัยเหล้าป่าที่พกมาในขวดพลาสติกกระดกดื่มเต็มกลืนไปหลายรอบจึงเริ่มมีอาการเมาไม้ใจถึงขึ้นมาในบัดดลทางด้านห้างโป่งดินแถบเชิงเขาบัดนี้มีลมหนาวพัดเข้ามาบ่อยๆพรานทุยเองก็ชายย่อยกระดกดื่มเหล้าป่าจนเมาไม้พลอยหลับไปด้วยไม่ห่วงกังวลว่าจะมีสัตว์อะไรลงมาในช่วงหัวค่ำจึงนอนหลับพักเอาแรงบ้างคงเป็นการดีเช่นเดียวกันกับพรานยังที่ห้างโป่งน้ำดงต้นไทรเมื่อเมาไม้จนได้ที่จึงสงบสติอารมณ์ได้เช่นกันเวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมงดงต้นไทรมีสัตว์ลงมากินดินโป่งหลายชนิดแต่พรานยังไม่คิดจะยิงให้เสียลูกกระสุนด้วยมีแต่เก้งกระจงและอีเห็นและฟานตัวเล็กจนเกินไปถ้าได้กลับออกไปคงจะไม่มีทางชนะพรานทุย เสียงผิวปากดังผุยๆมาพร้อมกับการย่ำเดินเป็นจังหวะร่างที่ปรากฏตรงหน้าของพรานยังคือพรานทุยเพื่อนรักนั่นเอง เฮ้ยเอ็งจะเดินมากวนข้าทำไมวะไปไปไปรีบขึ้นไปห้างของเอ็งซิว่าไอ้บ้าเอ้ยพรานยังตะโกนไล่ แต่ข้ายังไม่ได้ขัดห้างเลยนะเพราะว่ามันค่ำลงก่อนตอนนี้มองไม่ถนัดตาเลยเพราะไฟหน้าหัวเทียนขาดจึงกลับมาหาบังพึ่งพาเองนี่แหละพรานทุยว่า อ้าวงั้นก็รีบขึ้นมาเร็วสัตว์กำลังลงมากินดินโป่งพรานยังเอ่ยชักชวนทันใดนั้นร่างที่อยู่เบื้องล่างเสด็จยิ้มกว้างตรงแววตาแดงกล่ำก่อนจะเอ่ยออกมา เอ็งชวนข้าแล้วนะ <laughs> ขึ้นมาไปไวอย่าช้า พรานยังสำทับออกไปด้วยความร้อนรนพรานทุยที่อยู่ด้านล่างจึงปีนป่ายไต่ขึ้นมาทั้งที่ยังมีท่าทีขำขันยังชอบใจพรานยังไม่ได้คิดอะไรจึงยื่นมือดึงเพื่อนชายขึ้นมาด้วยความกังวลสองคนบนห้างนั่งด้วยอาการเงียบงันอีกครั้งกระทั่งพรานยังได้กลิ่นตุๆของซากบางอย่างนั่นจึงเอ่ยถามเพื่อนพรานออกไป เอ็งได้กลิ่นอะไรไหมว่าไอ้ทุยมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ละวะพรานยังว่าพลางสายจมูกสุดดมหาที่มาของกลิ่นเหม็นสาบสางนั้น <laughs> เอ็งหลอนไปหรือเปล่าข้าไม่เห็นจะได้กลิ่นอะไรเลยพรานทุยกล่าวออกมา เฮ้ยจริงๆนะกลิ่นเหมือนกับหนูเน่าตายอ่ะ ขณะที่พรานยังสอดสายสายตามองหาเจ้าของกลิ่นไปตามคาคบของต้นไทรจึงได้ยินเสียงคนกลุ่มใหญ่หัวเราะร้องไห้ดังแว่วมาสองคนบนห้างมองซ้ายมองขวาและหาเจ้าของเสียงทางด้านล่างกับพบเห็นแต่ความมืดดำยามรัตติกาลยิ่งทำให้อาการบาดกลัวเข้ามาประดังอีกครั้งหลังจากที่เพิ่งหายไปได้เพียงครู่ยิ่งได้ยินเสียงบิดวิวดังอู้จากสายลมพัดยอดไทรมาประสานยิ่งทำให้ขนตามแขนขาชี้ชูชันราวกับพลังงานไฟฟ้าสถิตอยู่แนบชิดรอบกายพรานยังพยายามตั้งสติให้มั่นระวังภัยสายตาที่ปรับรับกับความมืดได้จึงเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มเดินดุ่มๆมาทางโป่งน้ำ <laughs> เจ้าป่าเจ้าเขาคงแค่อยากลองใจพวกเราเท่านั้นเอ็งดูนั่นสิว่าไอ้ทุยข้าขอก่อนก็แล้วกัน พรานยังว่าพลางชี้มือบอกเพื่อนไปที่ร่างทะมึนดำราวกับรถถังสวมถุงเท้าสีขาวนวลทั้งสี่ข้างทั้งยังมีลายขาวคาดพาดลงตรงหน้าผากราวกับใบโพทำให้พรานยังจอมคุยโวมั่นใจว่าจะต้องเป็นกระทิงตัวใหญ่อย่างแน่นอนตอนนั้นพรานทุยนั่งนิ่งไม่ยีระใยดีใดๆทั้งสิ้นเมื่อพรานยังเปิดไฟฉายสะบัดลงไปยังร่างนั้นจึงลั่นไกออกไปแต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากปืนแก๊ปกระบอกยาว อ้าวเฮ้ยบ้าชิบหายเป็นหาอะไรของมันวะแก๊ปของข้าไม่จุดระเบิด พรานยังส่ายหน้าเมื่อเห็นว่ากระทิงป่าตัวนั้นตกใจเสียงจนเตลิดวิ่งหนีหายจากบริเวณโป่งน้ำดงต้นไทรไปเสียแล้วพรานยังฉงนใจด้วยอารมณ์เสียอยู่ไม่น้อยทรอยนึกถึงปืนของพรานทุยขึ้นมาในทันที เอาไอ้ทุยแล้วปืนกับย่ามสะพายของเองหายไปไหนวะข้าลืมสังเกตไปนะเนี่ย พรานยังเอ่ยถามด้วยความสงสัยพรานทุยบนห้างนั่งหัวเราะดังลั่นพลางหันมามองพรานยังด้วยอารามที่เปลี่ยนไปแต่ใบหน้านั้นหาได้เป็นพรานทุยเพื่อนของพรานยังไม่กลับกลายเป็นชายแก่ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลผุพังน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเยิ้มลงมาเป็นทางลูกห้างขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวดังยวบยาบราวกับมีคนมากกว่าสองคนกำลังขึ้นมาบนนั้นฉับพลันนั้นพรานยังจึงพบเห็นอีกหลายร่างกำลังเกาะเกี่ยวพุ่มไม้บังไพรปีนไต่ขึ้นมาบนห้าง เฮ้ยนี่มันอะไรกัน ผีหลอก พรานยังร้องรั่นสนั่นราวไพรอีกทั้งยังใช้มือปัดไปดันผีป่าพวกนั้นให้ตกลงไปจากห้างทว่าเพียงไม่นานมันก็ปีนป่ายขึ้นมาอีกครั้งทั้งยังร้องครางโหยหวนทำให้พรานใหม่แทบจะหัวใจวายบนต้นไทรพรานยังสวดมนต์ไปต่างๆนานาพลางใช้ฝ่าเท้าถีบผีป่าพวกนั้นอย่างอลหม่านเมื่อนานเข้าจึงเริ่มเหนื่อยล้าอ่อนแรงแต่ผีป่าก็ยังคงแข็งแกร่งด้วยไม่ได้ใช้แรงพลังงานเช่นเดียวกันกับมนุษย์ทั่วไปมันก็ยังคงปีนป่ายขึ้นมาจับร่างของพรานยังเอาไว้พร้อมแลบลิ้นปิ้นตาแหกปากแบกไส้โชว์ความเป็นอสุรกายเจ้าถิ่นแห่งป่าดงไทรเมื่อเห็นเป็นสภาพดังนั้นพรานยังจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายกระโดดหนีตายลงมาจากต้นไทรในทันทีมีเสียงดังตุบดังขึ้นเพียงหนึ่งครั้งต่อจากนั้นจึงเป็นเสียงหวีดร้องครวญครางของพรานยังดังก้องป่าท่ามกลางราตรีกาลอันยาวนานผิดปกติตอนนี้พรานยังยังนอนจุกเสียดด้วยความทรมานมนตราคาถาที่เคยได้ร่ำเรียนมาจากพ่อใหญ่สายันใช้การไม่ได้ผลเลยสักนิดเพราะความขี้ขลาดหวาดกลัวจนถึงขั้นลนลานไร้สติจึงไม่สามารถท่องสวดคาถากันผีได้ทุกข้อทุกตัวอักษรตามคำบอกสอนของอาจารย์เห็นดังนั้นแล้วพรานยังจึงคิดปลดปลงยอมรับความเป็นไปหากจะต้องมาตายเพราะผีป่าในครั้งนี้ตนก็ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นลูกผู้ชายว่าแล้วจึงถอนใจหลับตาแล้วแต่ผีป่าจะจกกินมีกลิ่นเหม็นสาบมาจากผีสางโชยเข้ามาใกล้ๆกับใบหน้าบ้างเป็นบางครั้งพรานยังรู้สึกว่าบัดนี้มีพลังงานบางอย่างเฝ้ามองตัวเขาอยู่รอบๆด้านเขาพยายามที่จะไม่หายใจเสียงดังปรับอารมณ์เข้าออกเป็นจังหวะเวลาช้าๆเนิบๆพลางคิดเอาไว้ในใจจะแสร้งทำทีว่าสิ้นใจตายไปแล้วทันใดนั้นมีเสียงพูดคุยดังแว่วมาจากผีกลุ่มนั้น อ้าวนี่พวกเอ็งหลอกมันจนตายไปแล้วหรือข้าบอกให้แค่สั่งสอนพอเป็นกระสายให้ตายสิดังนี้คงไม่ได้ไปผุดไปเกิดกันแล้ว เสียงพูดคุยกันจากผีป่ากลุ่มนั้นดังลั่นจนดูอึงอนวุ่นวายด้วยต่างปฏิเสธว่าพวกตนไม่ได้ทำให้คนผู้นี้ต้องสิ้นใจตาย ไม่ใช่นะพ่อใหญ่ไอ้พรานบ้าคนนี้มันใจเสาะเองพวกเราแค่หยอกเล่นๆยังไม่ได้ใช้มาตรการรุนแรงอะไรผีอีกตัวเอ่ยขึ้นมา เอ้ยเอาเถอะเอาเถอะไหนๆมันก็ตายไปแล้วทีนี้พวกเองช่วยกันหามร่างมันไปไว้ที่สุสานป่าขืนปล่อยศพทิ้งเอาไว้แบบนี้ไม่นานคงมีสัตว์ป่าลงมากัดกินจะเสียของทิ้งโดยเปล่าประโยชน์เดี๋ยวข้าจะไปเรียกพวกผีชะมกมาเก็บศพให้ ว่าแล้วนายผีที่ชื่อเท่าคำตาจึงจากไปพรานยังในตอนนั้นรู้สึกได้ถึงความตายอย่างแท้จริงเขาลอยไปตามอากาศธาตุราวกับผีป่าพวกนั้นกำลังแบกหามกระทั่งรู้สึกเบาบางร่างลอยเรียดต่ำดำดิ่งลงพื้นจึงได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจากเชิงเขาสติหลุดลอยแข็งขวางจึงกลับเข้าสู่ร่างในทันที ผีหลอกเว้ยผี พรานยังวิ่งปรีไม่สนสี่สนแปดด้วยสัญชาตญาณหนีตายปากก็แผดร้องออกไปจะดังก้องสนั่นราวไพรเมื่อมองซ้ายมองขวาพบเห็นแต่หลุมศพเนินดินตั้งอยู่เรียงรายหากไม่รีบหนีไปในตอนนี้เท่าคำตาผู้เป็นนายผีประจำสุสานคงพาพวกผีปอบผีชะมกมาจกกินตับไส้พุงของตนแน่นอนเสียงร้องดังเซ็งแซกของพรานยังทำให้พรานทุยตัวจริงที่อยู่บนห้างเชิงเขานึกขำอยู่ในใจ เฮ้ยไอ้ยังน้อยไอ้ยังไปทำบ้าเล่นพิเรนอะไรเข้าอีกแล้วนั่น พรานทุยยังคงนึกขำอยู่ในใจแต่ตอนนี้เขานั้นได้ยิงกวางเขางามที่ลงมากินดินโป่งแน่นอนนิ่งล้มพับสิ้นใจตายรอเวลาฟ้าสางของวันใหม่ซึ่งคงไม่นานเกินรอเสียงแผดร้องของพรานยังได้ยินดังก้องไปทั่วทั้งห้วยกลองยางกระทั่งฟ้าสางสว่างแจ้งโร่แสงอรุโณทัยโผล่พ้นชายเขาราวป่าจึงกลับเข้าสู่สภาวะปกติ พรานยังในตอนนี้นอนสลบเหมือดอยู่ข้างห้วยกลองยางส่วนพรานทุยลงมาจากห้างจัดการชำแหละชิ้นส่วนของกวางป่าใส่ถุงปุ๋ยให้ง่ายต่อการแบกหามโดยลำพังระหว่างเส้นทางที่จะเดินกลับเข้าสู่หมู่บ้านบริเวณทางเข้าที่ทั้งสองนั่งกินข้าวกลางวันเมื่อบานจึงเห็นพรานยังนอนหัวล้านโกรนสลบเหมือดด้วยอาการจับไข้ เอ้ยดีแล้วทำไมตายขวัญมาด้วยไอ้ดังเอ้ย พ่อใหญ่สายันเรียกขวัญให้เมื่อสองพรานกลับเข้ามาถึงหมู่บ้านในช่วงบ่ายเรื่องใครแพ้ใครชนะไม่มีใครพูดถึงทางนั้นต่างแบ่งเนื้อกวางแจกจ่ายชาวบ้านทำอาหารแจกจ่ายดื่มกินแกล้มเหล้ากันด้วยความหฤหรรษ์ครื้นเครงพรานยังกับพรานทุยเองต่างก็ถูกยอมรับว่าเป็นพรานไปโดยละม่อมด้วยทั้งสองใจกล้าและสามารถเข้าไปนั่งห้างกลางป่าเพียงลำพังแต่กระนั้นจะไม่พูดถึงป่าดงไทรสุสานโบราณคงไม่ได้พ่อใหญ่สายันจึงเอ่ยให้ทุกคนฟัง ตอนที่ข้าเข้ามาดูใหม่ๆหากมีคนตายปู่ย่าตายายของเฮาจะเอาไปฝังที่ดงต้นไทรบางศพตายแบบผิดปกติก็ต้องทำพิธีเผาที่นั่นเช่นเดียวกันเมื่อวิญญาณมากมายหลายตนนานเข้าจึงเกิดเภทภัยและอาถรรพ์ป่าพ่อเฒ่าคำตาคือพ่อของเฮาเองแกถูกช้างเหยียบตายทั้งยังเป็นจอมอาคมแก่กล้าแต่เมื่อเป็นผีจึงเป็นนายเฝ้าสุสานสมัยก่อนนั้นกลุ่มคาราวานผ่านทางมามักจะไปหาแหล่งน้ำที่ห้วยคลองดังเพื่อค้างแรมส่วนใหญ่ก็มักจะโดนผีพ่อใหญ่คำตาหลอกหลอนจนต้องทิ้งซากกองเกวียนเตลิดหนีหายไปแทบทุกรายในตอนเช้าพวกคาราวานทั้งหลายจึงต้องเข้าไปเก็บซากข้าวของเครื่องใช้แล้วก็รีบเป็นหนีไปไกลจากป่าดงไทรกระทั่งคนส่วนใหญ่เรียกขานขนานนามว่าหมู่บ้านดอนผีป่าแต่หาว่ามันไม่เหมาะสมและน่ากลัวเกินไปจึงเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าบ้านดอนผวาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา <laughs> พ่อใหญ่สายันหัวเราะร่าเมื่อมองหน้าพรานยังหัวล้านที่กำลังขวัญผวา